ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็ เราเอา ถังป็อปคอร์นนะผมจาก ของ Major นะครับแล้วก็ของ SF ซึ่ง ก็ได้เอามาแบบรวมกันในคลิปเดียวนะก็ มาดูกันนะว่า 2 ผลงานของแต่ละ โรงภาพยนตร์นะครับผมคือ ทำออกมาได้ ก็ลงตัวกันนะครับสำหรับ ตัวของหน้ากากและถังป็อปคอร์นผมว่า ถ้า 2 เซตนะครับผมมาอยู่รวมกันเนี่ยเป็นเซตเดียวนะครับก็ จะ ทำให้ สวยงามกว่านี้เยอะเลยนะครับแล้วก็ ผมเพิ่งไม่เห็นว่าจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าถังป็อปคอร์นของ สักประเทศนี่นะครับเป็นแบบชุดเกราะ ของแบทแมนครับผมซึ่งผมมองว่า ไอ้ถังป็อปคอร์นที่เป็นชุดเกราะนะครับน่าจะ เข้ากับ ตัวของ แก้วน้ำของ SF อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวชุดเกราะเนี่ยจะมีขนาดเล็กครับถ้าไป รวมอยู่กับถังป็อปคอร์นของทาง Major นะครับอาจจะดูแบบหัวเนี่ยมันจะเป็นแบบ1 ต่อ 1ครับส่วน ถังป็อปคอร์นที่ผมพูดไว้เนี่ย จะเป็นส่วนตัวเนี่ย ขนาดเนี่ยไม่ใช่1 ต่อ 1มันจะเป็นขนาดที่เล็กกว่า น่าจะเทียบได้เท่ากับ ตัวของเนี่ยส่วนของ หน้ากากที่มาจากแก้วน้ำของ SF ได้แน่นอนครับเพราะว่า ดูจากสัดส่วนแล้วนะครับน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับผมแต่ว่าของเนี่ย คิดว่าน่าจะหายากแล้วก็ราคานะครับอาจจะสูง ถ้ามีใครหิ้วเข้ามาขายนะครับผมว่า ติดราคาเนี่ยครับน่าจะ ยังไงมันก็หลักพันนะครับผมสังเกตนะครับของที่เป็นแบบ มาจาก ของเรียกว่าโรงหนังต่างประเทศนะครับจะมี ราคาที่แพงกว่า ของบ้านเราจริงๆแล้วราคาเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่ว่า อาจจะเป็นค่าหิ้วค่าหาอะไรประมาณนี้ครับทำให้ราคาของสินค้าที่ เข้ามาในบ้านเรานะครับมีราคาที่แพงขึ้น ก็ แล้วแต่นะครับมุมมองแต่ละคนครับก็ คลิปเนี่ยครับผมก็นำ เป็น2ถังป็อปคอร์นนะครับมา ให้ดูกันนะครับผมก็ อย่างที่เห็นนะครับผมสิ่งที่ต่างกันนะครับคือขนาดที่ต่างกันแน่นอนนะผมเนี่ยดูขนาด ด้านขวาของ Major นะครับจะเป็นขนาด1 ต่อ 1นะครับผมซึ่งเป็นขนาด เท่ากับหัวคนจริงๆนะครับผมส่วน ของทาง SF นะครับจะเป็นขนาด จะเรียกว่า1 ต่อ 4มั้งครับ น่าจะประมาณนี้แหละผมก็ ขนาดนะครับที่แตกต่างกันแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งคือในเรื่องของ งานประกอบซึ่งสังเกตนะของทาง Major นะครับจะเป็นงานประกอบแบบ ประกอบไปเลยผมเหมือนคล้ายๆเหมือนงานชิ้นเดียวครับคือจะมีรอยต่ออยู่ด้านในครับไม่มีรอยน็อตนะครับรอยน็อตน่าจะอยู่ข้างด้านในครับเก็บน็อตไว้ด้านในครับผม เห็นไหมครับดูจากด้านหลังด้านในนะครับจะ นี่ครับส่วนตรงนี้ ที่ผมชี้เนี่ยจะเป็นส่วนของน็อตน่าจะมีน็อตนะครับแต่ว่าเขาทำการปิด ส่วนทาง SF นะครับ เขาไม่ปิด รอยน็อตนะครับผมว่าถ้าปิดนะครับเอาพลาสติกมาปิดรอยตรงเนี้ยอาจจะ ดูสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับผมโอเค ส่วนที่2ที่ต่างกันก็คือเรื่องของสีนะครับผม ทางของ Major นะครับสีเนี่ย จะเป็นหนังแล้วสภาพมันคล้ายๆกับหนังที่ อารมณ์เหมือนหนังที่ผ่านการใช้งานหรือ โดนแดดอะไรนะครับทำให้หนังนะครับมันดูเหมือนกรอบๆดูเหมือนเป็นรอยแบบ รอยกรอบรอยโดนแดดนะครับผมส่วนของทาง SF นะครับตัวหนังนะครับจะดูเหมือนเป็นหนังที่แบบว่า เพิ่งเป็นหนังที่แบบตัดเย็บ ออกมาใหม่ๆเลยนะครับก็ มัน เนี่ยเห็นชัดเจนนะเห็นไหมครับมันแบบ ยังดูเงาๆไม่ทำเหมือนแบบมี รอยแบบ เหมือนเนี่ยของ Major นะครับจะเป็นเหมือนหนังที่คล้ายๆกับเหมือน มันแบบผ่านการใช้งานมาแล้วครับผม โอเคเรื่องอื่นก็ น่าจะ ไม่มีอะไรนะแต่ว่าแนะนำนะครับให้เก็บ ผมว่าเก็บ ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ไปตามเก็บแบบที่ผมพูดถึงเป็น ในส่วนของลำตัวครับซึ่งเป็นถังป็อปคอร์นที่บ้านเราไม่ได้นำเข้ามานะครับผมก็ ใจจริงก็อยากให้ทาง Major นะครับ นำเข้ามาผมไม่แน่ใจนะว่าถังป็อปคอร์นเป็นของ Major หรือของ SF ที่เป็นสาขาหรือต่างประเทศอื่น แต่ว่าอยากให้นำเข้ามาเหมือนกันนะผมว่า ถ้านำเข้ามานะครับน่าจะ ยังไงคนจะซื้อนะครับก็ไม่ซื้อแบบตัวแบบหัวหน้ากากอย่างเดียวแน่นอนครับก็ต้องซื้อแบบลำตัวมาด้วยเพราะว่ามันจะได้ครบเซตนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปเปรียบเทียบคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรพูดมากแล้วนะครับผมก็ความที่เห็นที่อธิบายกันไปเลยนะครับในคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัว ลากันไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม โอเคไปติดตามชมกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ ไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ